อิสลามมีมาเพื่อเติมเต็มปัญญา แล้วก็สลายอารมณ์ใฝ่ต่ำให้ต่ำลง
อืม
Atheist ไม่ใช่เรื่องของ reason อย่าไปผูกขาดว่าถ้าเป็น atheist ต้องเป็นเหตุผล
อืม
ไม่ atheist เป็นเรื่องของ emotion
emotion
เป็นเรื่องของอารมณ์และก็เช่นเดียวกัน liberal เนี่ย มันตรงข้ามกับอิสลามปรัชญาง่ายๆเลยที่ผมบอก คือเชคตอริฟีเนี่ยท่านบอกว่า liberal เนี่ยมันไม่พูดตรงๆว่าไม่เชื่อพระเจ้า แต่พฤตินัยของมันก็คือนำไปสู่การไม่เชื่อพระเจ้าเพราะว่าอะไร liberal เนี่ยคำนึงถึงสิทธิระหว่างมนุษย์ด้วยกันอย่างเดียว ในอิสลามเรารู้กัน ว่าสิทธิเนี่ยมันมีกันหลายความสัมพันธ์ สิทธิระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์
อืม
และสิทธิระหว่างมนุษย์กับ มนุษย์ สิทธิระหว่างมนุษย์กับสิ่งรอบกายที่ไม่ใช่คนสัตว์ต้นไม้สิ่งแวดล้อม
กับเพื่อนกับพ่อแม่กับเพื่อนบ้าน
คืออันนั้นคือมนุษย์ระหว่างมนุษย์ไงอยู่ในประเภทมนุษย์ระหว่างมนุษย์และก็สิทธิระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์
อ่า อืม ใช่ไหม กับสัตว์กับอะไรอืม
กับสิ่งแวดล้อมสัตว์ต้นไม้ต้นหญ้า ในอิสลาม สิทธิ์อันไหนใหญ่สุด
อืม
สิทธิ์อันไหนใหญ่สุด สิทธิ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์สิทธิ์ที่พระเจ้ามีเหนือมนุษย์นี่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อืม
แต่ฐานของลิเบอรัลคือพอคุณตัดสิทธิ์ตัวนี้ออกไปจากความคิดเราอ่ะคุณจะไปพูดแค่สิทธิ์ระหว่างคนกับคน
อืม
คุณสังเกตนะข้ออ้างหนึ่งที่ลิเบอรัลปัจจุบันนี้พูดกันตลอดก็คือเราต้องทวงศักดิ์ศรีความเป็นคนของเขาต้องให้สิทธิ์ความเป็นคนเขา
ฐาน
เนี่ยไอ้ฐานเนี้ยมันอยู่บนรากฐานที่ว่าเขาเห็นแก่สิทธิ์ระหว่างมนุษย์กันเอง
อืมฐาน อืม
เหนือสิทธิ์ของพระเจ้า
อืม
ซึ่งมันไม่มีอะไรมากกว่าเห็นแก่ตัว
คือไอ้เจ้าของต้นกำเนิด origin
ใช่
ความคิดเนี่ยมันมาจากการปฏิเสธพระเจ้าแต่เวลามุสลิมติดเชื้อเนี่ยคือพระเจ้ายังอยู่
ใช่
แต่ว่าก็ไปเหมือนเรียกร้องไก่กึ่งกึ่งกับเขากึ่งกึ่งเขา
ใช่ ใช่ ทีนี้ประเด็นที่เชคตอริฟีท่านพูดเมื่อกี้ว่า อิสลามมีมาเพื่อเติมเต็มปัญญา แล้วก็สลายอารมณ์ใฝ่ต่ำให้ต่ำลงในขณะที่ลิเบอรัลมีมาเพื่อทำลายปัญญา
อืม
และก็เติมเต็มอารมณ์ใฝ่ต่ำให้สูงขึ้น
สามารถรับชมคลิปบรรยายเต็มได้ที่ช่อง YouTube สำนักพิมพ์อัสบิกูล ในหัวข้อว่าวิพากษ์ธรรมชาตินิยม และช่องทางใหม่ล่าสุดในรูปแบบพอดแคสต์บน Apple Google Spotify Podcast และอื่นๆอีกมากมายติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าเพจเลยครับ